โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะกับโฮซีซีทีวีนะครับเกม Becastled นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เข้าเกมใหม่มาต้องปรับเอฟเฟกต์เบาลงหน่อยเพราะว่าเสียงดนตรีมันดังนะไม่รู้โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย โอเค ต่อกันเลยนะ พักไปพักหนึ่งเอ่อ ตัดไม้ตอนนี้เราต้องทำอะไรวะมันจะมาบุกด้านนี้โอเค วันที่สิบสี่แล้วนะ เอ่อพี่กำลังสร้างไอ้นี่อยู่นี่ใช่ไหม โอเคเสร็จแล้วด้วย อ๋อกำลังสร้างป้อมอยู่ เดี๋ยวเราจะต่อเติมตรงนี้นะขยายหน้าเขตออกมาปรึบแล้วก็ ทำแบบนี้ โอเคให้มันวนมาทางนี้ นี่เสร็จแล้วป้อมมาวางตึ้ง ตรงนี้ออกไป ตรงนี้ไป ขุดหินเพิ่ม อ่าตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะ คนสร้างมาแล้วโอเคมันถือคอนวิ่งมาแล้ว ทำประตูก่อนนะโอเคตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่ามันจะไม่บั๊กอีกแล้วนะมันจะคงไม่เข้ามาแล้วนะ อาจจะทะลุตรงนี้มาได้นะแล้วก็ปีนขึ้นมาอีก <laughs> ก็เป็นได้ ช่างมัน เราจะสร้างอ๋อไอ้นี่หมดไม้หมดแฮะโอเครอก่อน โอเคมันมาด้านล่างรอบนี้ หวังว่ามันจะเดินทางนี้นะ มันต้องทำมันจะทำลายนี่แน่เลยอะถ้ารถยิงหินมันมามันถล่มนี่เราแน่เลย ระยะยิงมันได้อยู่นะแต่ถล่มก็ช่างมันไม่เป็นไร โอเคทางนี้ป้อมเราครบอยู่โอ้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ตังค์เรามีเท่าไหร่แปดสิบเก้า ได้อีกหนึ่งป้อมแฮะ เดี๋ยวเราต้องทำ เหมืองอันนี้เพิ่มเดี๋ยวทำเหมืองอันนี้ที่ฝานะ น่าจะได้อยู่ จริงๆมันน่าจะมีแบบต่อลงมานะบันไดอะไรอย่างเงี้ยบันไดปีนขึ้นมาอย่างเงี้ยกลับก็ปีนขึ้น กังหันน่าจะวางกันแล้วแหละมันคงไม่มา ปั่นปวดแล้วนะตรงนี้มีสองป้อมระดมยิงมัน ถ้ามันเข้ามาข้างในนี่ก็ช่วยยิงได้อยู่นะ โอเคนี่ก็รีบ สร้างไปเรื่อย ตอนนี้เรามีชาวบ้านยี่สิบคนนะ ประชากรแล้วก็มีอัศวินมีทหารอีกยี่สิบหกคน เอ่อทหาร จริงว่าจะเอาทหารพวกนี้ไปพีชีพบ้างเหนือไหมเนี่ย รอบนี้มัน อยากจะสร้างพลธนูเพิ่มนะ หรือยืนตรงนี้ดี พลธนูยืนตรงนี้ยิงลงไปนะ ซึบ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  โอเคตอนนี้เราก็ให้มันบีบให้มันเข้ามาตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวพี่ตั้งป้อมเพิ่มอีกอันหนึ่งตรงไหนดีวะตรงนี้ไหม จัดก่อนเลยไหม ปึ้ง นี่ไหมสร้างนี่ก่อน สร้างไปก่อนนะสร้างรอไปก่อนเดี๋ยวรถค่อยตามไปนะเรื่องสร้างรถอีกคันหนึ่งไง เอ๊ะจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปสร้างนี่เลยเนี่ยสร้างที่ตกปลาด้วยเนี่ยเรารอก่อนก็ได้ เพราะว่ามันมาทางนี้นะแต่มันยิงเรา โอเคสร้างป้อมนี้อันหนึ่งเดี๋ยวรอเอา มาวางอีกนะ โหนี่ได้อีกหลายป้อมเลยตรงนี้คือทางเข้า แค่ตรงนี้พี่ว่าสมมติว่าเราวางนี้นะแล้วก็วางนี้อันนี้อันนี้ เป็นห้าป้อมนะทั้งหมดรวมกันนะเอ้ยหกเด็กหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ หกป้อมลุมอัดตรงนี้พี่ว่าก็แทบหมดแล้วแหละแล้วก็เดินมาอีกก็โอ้โหเรียบร้อย ต้อนรับมันนะ เผื่อมันมาเยอะขึ้นในอนาคต กะว่าจะเล่นถึงแค่วันที่สามสิบพอเนี่ยเพราะสามสิบก็คือสุดแล้วสุดของสุดของไอ้นี่มันละ จริงๆมันมีแบบ แบบ unlimited เลยอะแต่ว่าเรา unlimit เลยอะ unlimited ก็มา เล่นแค่สามสิบก็พอแล้วแต่แต่พี่ว่าหลังๆนี่น่าจะมานานๆแบบมาเยอะแน่นอนอะนานแน่คืนนึงอะ มันจัดเต็มเราแน่ โอเคเดินออกมาหน่อยโอเคอย่าให้มันเปิดประตูได้ โอเคเรามีคนซ่อมแซมคนสร้างคนอะไรนิดหนึ่งคนนะเออก็ดีนะมีคนสร้างแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อยเอ๊ะเสียงพี่ได้ป่าวะแป๊บนึงนะ พอออก stream แล้วมันชอบเสียงมันชอบเด้งกลับมาแป๊บนึงนะพี่ขอกด sound ดูอะ ไม่รู้เป็นไร โอเคเลเวลแปดสิบกำลังดี boost boost ไมค์ขึ้นมาแปดสิบ ตอนนั้น boost มาเยอะเกินไมค์เสียงแตกนะ ตอนนี้แนนี้ในบวกสามอันนี้บวกสามเหมือนกัน เราต้องทำให้บวกสามหมดเลยนี่ครับถึงจะไม่ติดลบเนี่ยไม่อยากสร้างโรงเตี๊ยมเลยไม่อยากสร้างไอ้นี่ทาวเวลเลย โรงแรมอ่ะ อันนี้คนเข้าไปใส่ได้นะจริงๆแล้วเอาคนเข้าไปใส่เนี่ย เราก็เพิ่มประชากรได้นะ เออว่ะ นั่นวิ่งไปไหนวะน่ะเฮ้ย เฮ้ยหมากัดดิไปไหนเพื่อน หมากัดดิวิ่งผ่านมันไปทำอะไรวะน่ะ อ๋อมันจะเข้าทางนู้นเหรอ เฮ้ยไปไหนวะ ไปซ่อมบ้านหมาอย่าอย่าอย่าหาทำ กลับบ้านเองเดี๋ยวนี้ ไม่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 อย่าไปซ่อมบ้านหมาไม่เอาไม่เอา เอาแล้วบ้านหมามันเกิดมาได้ไงวะเนี่ย อ๋อมันเกิดขึ้นมาเองได้ด้วยเหรอ โอ้บ้านหมามันเกิดได้ด้วยทุกคนไปไปอยู่นู่นไปซ่อมมัน อ๋อมันเกิดมันก็จะรีเจนเรื่อยเรื่อยๆเพราะตอนแรกไม่มีนะนี่ มีบ้านหมาซะงั้นน่ะเพิ่งเกิดมันจะไปซ่อมบ้านหมาให้ซะงั้น โอ้คนดีเดี๋ยวโดนหมากัด เดี๋ยวไปเลย ไปทำอาหารนู่น โอเคถ้าเราทำอาหารได้เนี่ยมันจะบวกขึ้นมาอีกห้าเอ่อสี่สิบห้าจะเป็นห้าสิบห้า เราสามารถขยายเมืองได้อีกนะเนี่ย แล้วได้มีประชากรมากขึ้นเนี่ยตรงนี้แล้วนี่ก็ยังอัปเกรดได้อีกนะเนี่ย เอออย่างนั้นเราสร้างเพิ่มดีกว่าเราสร้างเป็นหมู่บ้านตรงนี้นะ โอ้ไม้เต็มแล้วนี่นาพันห้าเออเดี๋ยวเรามาสร้างโรงแรมตรงนี้ดีกว่าว่ะ สร้างทาเวลตรงนี้ดีกว่า อืมก็สร้างบ้านเรือนตรงนี้ สร้างบ้านก่อนเร็ว ไม่ต้องรีบนะนี้ไม่ต้องรีบ สร้างโรงเตรียมให้มันมีความสุขนะเราจะได้เก็บภาษีได้เออว่ะ ค่อยๆสร้างไม่เป็นไร จริงๆไม่น่ารีบสร้างเลยเดี๋ยวมันบุกแล้วปะเนี่ย <coughs> หวังว่ามันจะไม่เดินผ่านตรงนี้นะ นี่เมืองใหม่ของเราจัดเต็มเลยแต่แต่งสวนสวยๆตรงกลางด้วยนะ มาแล้วป้อมเราหายไหมเนี่ย เช็คก่อน โอ้โหป้อมหาย ทุกคน เอ๊ะไม่หายดิป้อมนี้เรายังไม่ได้วางนี่หว่า ตกใจ <laughs> เฮ้ยมาตรงนี้จริงด้วย เฮ้ยทำไมมันเข้ามาทางนี้วะ อ๋อมันเดินอ้อมมันเดินอ้อมแล้วทำไมมันไม่เดินไปทางนู้นนะ อ๋อทางนี้ใกล้กว่าเหรอมันคำนวณว่าทางนี้ใกล้กว่าโอ้โหมาทางนี้อีก มาดูเออดีเหมือนกันเอ้ยเรากั้นแบบนี้มันไม่ขึ้นแล้วเห็นไหม มันไม่ขึ้นมันก็ไม่บัก ต้องอย่างนั้นแหละเพื่อนเราจะได้ตั้งเมืองตรงนี้ได้นะแต่จะตั้งริมริมเพราะเดี๋ยวมันเอารถยิงหินยิงเข้าไปได้นะ เอ้ย ยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ย อ๋อเอาเข้าไหมน่ะเข้าไหมน่ะ โอ้ยเข้าแล้วอย่างเงี้ยเข้าแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเข้าเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหดูดิเดินทะลุประตูได้ด้วย เออลงเลยเว้ย โอ้โหมันเล่นเดินทะลุประตูเลยอะ สุดจริงอะไรจริงอ๋อติดบั๊กติดบั๊ก เอาไงจะเข้าไม่เข้าเข้าไปแล้วแหละ เฮ้ย เอาเรียบร้อยติดเอาเอาไงเข้าเลยคนนี้เรียบร้อยเข้ามาแล้วจนได้ <laughs> กั้นขนาดนั้นก็ยังเข้าได้อยู่ดีนะ ช่างมันให้มันกระทะลวงไป โอ้ตรงนี้ไม่น่ารีบสร้างเลยว่ะเสียไม้ฟรีแน่เลย เฮ้ยมันมาแบบนี้เราเล่นได้เนี่ยเอามาครึ่งนึงนั่นแบ่งมาหน่อยนี่ ฆ่ามัน มันหนีแน่มันหนีแน่ มันกระทุ้งคนไม่ได้นะทำอะไรคนไม่ได้ พี่โดนธนูยิงปะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ธนูเว้ยฆ่ามัน ฟันหน้ามันเออ บักเข้ามางั้นเหรออืม โอเคกลับ เอ้ยอย่างนี้ก่อนมีลูกน้องมานี่หว่า เออลืมเมื่อกี้รถฟันรถมันพังเหรอเนี่ยมันไม่ฟันอีกแล้วบักอีกแล้วฟันมันดิ รู้เกือบตาย ไปไปไปกลับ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  ปิดประตูเออค่อยๆเปิดค่อยๆปิด โอเคมาอย่างนี้เหมือนเดิมไป ยังจะเข้ามาได้นะไม่เป็นไรนะไอ้ฐานนั้นแค่ฐานเดียว ใช้สามร้อยต้นไม้สร้างขึ้นมาใหม่ มันเป็นไงบ้างเออหวังว่ามันไม่บั๊กแล้วนะมันไม่ปีนขึ้นมาแล้ว สวยอย่างเงี้ยสวยเลย <coughs> แก้บั๊กด้วยตัวเอง ปุ้ม เฮ้ยโอ้โหป้อมหายแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้สงสัยทุกคนเราคงต้อง เป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนี่ย อะไรวะป้อมหายแล้ว โคตรบั๊กตอนแรกเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะอยู่ๆก็หายไปเฉย เออ คืออะไรของมันวะนี่ อ่าบ้านหมาไปซะแล้ว ไอ้บ้านหมาเมื่อกี้ไงที่เราจะมาซ่อมนะ โอ้โห เสียป้อมเบรกเอ้า ไหนก็ช่างมันนะเราตังเรามีแล้ว วางใหม่ จะถึงเล่นถึงสามสิบวันแล้วเนี่ย หรือว่าเราควรจะรอ <laughs> เออ เรือมาแล้วยิง ไอ้ป้อมนี้ยังไม่มีนะยังไม่ได้วางแต่ป้อมนี้มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ยังยิงอยู่เลย อะไรวะอยู่ๆก็หายเลยด้วยหายเองเฉยเลย ไอ้ตรงนี้มีปัญหาบ่อยไอ้เนี่ยหายไปสองรอบแล้ว ไอ้เนี่ยป้อมเนี้ยหายโคตรบ่อย ไอ้ตรงนี้ก็มาหายอีก แต่มันขึ้นไปไม่ได้แล้วก็โอเค วิ่งแบบนี้ก็โอเคขึ้นไม่ได้แล้วแหละร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้มันยิงหมาไม่ตายเหรอเนี่ยธนูเหมือนมันบั๊กไงไม่รู้มันยิงหมาไม่โดนอ่ะ ต้องใช้คนประชิดยิงอ่ะคนประชิดฟันแล้วก็ไอ้ไอ้รถยิงหินยิงอ่ะถึงจะโดน เนี่ยดูดิ รถยิงหินกระเด็นอ่ะ ปุ๊บเห็นปะ ธนูยิงไม่โดนเฉย ปุ๊บ เออกระเด็นหมากระเด็นได้มาสามร้อยเออได้ค่าป้อมคืนป้อมมาใช้ห้าร้อยนะ ถือว่าเป็นค่าป้อมแล้วกันนะ เออกั้นอย่างนี้แล้วก็โอเคนะมันก็ไม่เดินขึ้นไปนะ แต่เมื่อกี้เหมือนมันบั๊กตรงเนี้ยแล้วมันก็พรวดเข้าไปเลย แต่เข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ เข้าไปมันก็จะไม่เก่งเท่าไหร่เพราะว่าเราเอาทหารมาลุมแป๊บเดียวมันก็ตายนะเพราะว่ามันมีแค่ริ้วล้อสี่คนนะที่อยู่รอบๆรถ เท่านั้นเองโอ้แต่เสียดายป้อมเนี้ย มันก็ยิงเพลินแล้ว ตอนนี้มีเงินสี่พันห้าแล้วนะ อืมแต่พี่ว่ามันก็เดี๋ยวคงต้อง รอต้องรอแล้วกันทุกคนพี่ว่าเรารอให้มันอัปเดตอะไรให้มันดีกว่านี้ก่อนเราค่อยมาเล่นใหม่ก็ได้นะ ค่อยวนๆมาเล่นก็ได้เพราะว่าดูแล้วมัน มันสนุกอะช่วงแรกมันสนุกแหละเพราะว่ามันโหดนะมันมาเยอะอันนี้เราเล่นแบบโหดสุดแล้วนะ พี่ว่าหลังจากนี้มันก็คงบุกเราไม่เข้าอยู่ดีนะเข้าที่คำนวณแล้ว มันคงไม่มีตัวใหม่ๆแล้วแหละเพราะว่าพี่ไปดูมามันคงไม่มีแล้วอะมันมีตัวแค่นี้แหละ <laughs> มันมีตัวนี้เนี่ยเดิมๆนี่แหละแต่มันแค่จะมาจำนวนเยอะมากๆมากๆมากๆมันจะนานขึ้นนะบุกแบบนานๆอะไรอย่างเงี้ยบุกเยอะ แต่มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็พัฒนาสร้างเหมืองไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วเราก็ทำป้อมไปเรื่อยมันก็ น่าจะบุกเราไม่เข้านะวิธีนี้ เหมือนเป็นทิปแล้วกันนะก็เป็น เอาไว้เล่นกันใครอยากเล่นก็ตั้งเป็นเหมือน Tower Defense แบบเนี้ย เปิดต้องเปิดไว้ช่องหนึ่งเนี่ยต้องเปิดไว้ช่องหนึ่งถ้าใครทำปิดตันเลยเนี่ย มันบุกทางไหนมันจะตีทางนั้นสมมติว่ามันบุกเนี้ยมันจะขึ้นตีประตูพวกนี้พังหมดเลยนะซึ่งมันต้องให้เราอ่ะอัปเกรดหินอัปเกรดไม้อัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะทำให้เปลืองทรัพยากรมากนะ สมมติมันมาเนี้ยมันก็จะตีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมาตรงเนี้ยมันก็จะตีตรงเนี้ย ซึ่งเราไม่เราเล่นแบบนี้ดีกว่านะให้มันวิ่งวิ่งตามที่เราต้องการอ่ะวิ่งวนไปเจอหมาป่าบ้างช่วงแรกที่พี่เล่นอ่ะ วิ่งไปเจอหมาป่าให้หมาป่าเป็นเกราะป้องกันให้เราอะไรเงี้ย แล้วก็ พอเราเริ่มตั้งตัวได้แล้วเราก็ทำป้อมแบบนี้คล้ายกันนะ อยู่ที่แมปด้วยแล้วก็ไปดูเอาว่าจะให้มันเดินทางบนทางไหนอะไรยังไงดีนะ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วกันแต่พี่ว่า อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแหละเพราะว่า มันน่าจะเดิมๆแหละ จริงๆเกมเนี้ยเท่าที่พี่ดูนะตั้งแต่พี่เห็นไอ้ตัวตัวถือดาบใหญ่ๆแล้วก็เห็นไอ้ตัวเนี้ย รู้เลย มันน่าจะก๊อปเกมเอ่อ มันชื่อ Night อะไรนะ Night Grim หรืออะไรสักอย่างอ่ะคือพี่ไปดู game design เกมนี้มาลองไป search ดูอ่ะ มันเล่นเหมือนกันเลยแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนี้มันเป็นมุมภาพ เอียงๆเหมือน Maple Story อ่ะที่ไปดูจะทำสามก๊กที่เป็นแบบเหมือน Fallout Shelter ไงที่แบบ สร้างฐานใต้ดินแล้วทีเนี้ยคิดไม่ออกว่าเอ๊ะมันจะทำบ่อน้ำยังไงวะถ้าพับข้างบนเป็นบ่อน้ำข้างล่างเป็นห้องห้องปลูก ปลูกพืชปลูกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปลูกผลไม้หรือเป็นห้องนู้นห้องนี้มันไม่ make sense ไงใช่ป่ะถ้ามันเป็นบ่อน้ำสมัยสามก๊กมันไม่มีแบบ เออไม่เหมือน Fallout Shelter ที่เป็นสมัยนี้ใช่ไหม พี่เลยโหคิดอยู่หลายวันเลยคิดไม่ออก อยู่ๆก็ไปเจอเกมนั้นแหละไอ้ไอ้ Night อะไรสักอย่างไอ้ที่จำชื่อไม่ได้ว่ะ ทีเนี้ยมันมีมันเป็นน้ำซึมแล้วมันตกปลาแล้วด้วยมันมีใต้ดินเหมือนกัน แล้วก็มีตัวพวกเนี้ยไอ้ตัวถือดาบนี่ก็ใช่เลยเหมือนเดะเลย ยิงธนูลงมาเหมือนกันเลยสร้างฐานแล้วยิงธนูลงมาแต่มันไม่ใช่สร้างเป็นรูปแบบนี้นะ ลองไปดูเดี๋ยวว่าจะใส่ description ให้หรือว่าใครสนใจเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพิมพ์ชื่อไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปนะ มันก๊อปมาเลยเพราะตอนกลางคืนน่ะมันจะมีสัตว์ประหลาดมาบุกเหมือนกันมีพวกเนี้ย แต่มันจะมีตัวบินด้วยแล้วมันจะมีบอสด้วยไอเกมนั้นพี่ก็เล่นจบแล้วสนุกดีเหมือนกัน แล้วเราก็เป็นสร้างฐานเหมือนกันเป็นมนุษย์นี่แหละแล้วก็มี ไอเนี้ยเหมือนกันเลย เวลาเกณฑ์คนน่ะเกณฑ์ชาวบ้านขึ้นมามันจะมีค่าเนี้ยถ้าค่าเนี้ยน้อยๆอ่ะ จะเกณฑ์ไม่ขึ้นเหมือนกันเลยแล้วก็หาหินหาน้ำหาอะไรเงี้ย อาหารเหมือนกัน น่าจะเหมือนกันเลยแต่พี่ไปดูแล้วไม่น่าใช่ผู้พัฒนาเดียวกันนะมันน่าจะก๊อปมาแหละมันก็คงเห็นแล้วแบบเอออยากมาทำแบบเป็นแนวนี้ อืมประมาณนั้นแต่เกมนั้นน่ะที่ที่ที่จะบอกคือเกมนั้นน่ะมันจะมี monster ตัวบินด้วยแล้วมันจะมีตัวบอสด้วยพี่ว่าเกมเนี้ยอนาคตมีเหมือนกัน ถ้ามีตัวบินจะสนุกกว่านี้เพราะว่ามันบินเข้ามาในฐานเราได้เลยใช่ไหม มันจะแบบมันเลยเราต้องแบบเออตั้งรับ แบบใหม่แล้วก็มีบอสโหดๆแบบโหดๆเลยอะ ไอเกมนั้นก็มีบอสโหดแต่ว่าเกมนั้นอ่ะมันสามารถสร้างกำแพงสูงๆได้เว้ยพอสร้างกำแพงสูงๆปุ๊บ เอาพลธนูขึ้นมาอยู่ข้างบนยิงลงมาอย่างเดียวยิงบอสอย่างเดียวอมตะเลย แต่มันก็จะมีบอสบางตัวที่ยิงขึ้นไปข้างบนได้เหมือนกันแต่บางตัวส่วนใหญ่จะวิ่งอยู่ข้างล่าง วิ่งไปวิ่งมาทำลายฐานแล้วพังหมดวิ่งมาอยู่ข้างล่างแหละแล้วก็ยิงมันฟรีๆอะไรอย่างเงี้ย เออมันจะมีมี ดี แอล ซี ขายนะเป็นตัวเอลพี่ไปเล่นอยู่ น่าจะประมาณนี้นะเพราะว่าวันนี้ก็น่า คืนที่สิบห้าแล้วครึ่งนึงแหละ คือมันก็มีเหมือนเดิมทุกคนมันก็แก้ออกมาเยอะขึ้นนะ ถ้าไม่ตั้งรับแบบเนี้ย ถ้าไม่ตั้งแบบเนี้ยไม่เล่นแบบ Tower Defense พี่ก็ไม่มั่นใจว่าเราจะสู้มันได้ไหมนะเพราะว่า ทหารน่ะ มันก็กินในนี่เหมือนกันนะทหารมันก็เสียเสียทองในการ จ้างมันอ่ะแล้วมันเสียเยอะด้วยเยอะกว่าป้อมอีกป้อมเนี่ยห้าร้อยใช่ไหมป้อมหนึ่งแต่เนี่ยมันแบบสิบป้อมมันจบเลยอย่างเงี้ยแต่ทหารเนี่ยรู้สึกตัวหนึ่งมาประมาณ สิบยี่สิบแล้วอะ ยี่สิบกว่ามั้ง ยิ่งเลเวลเยอะขึ้นมันก็ยิ่งแพงขึ้นนะ ทหารนี่ก็ สร้างเต็มที่อะไม่เกินสามร้อยตัวพี่ว่าไม่ถึง ไม่ถึงสามร้อยตัวด้วยแล้วสามร้อยตัวสู้พวกพวกเนี้ยพี่ว่าโหสู้ยากนะ ยากอยู่เอ้าไอ้นี่มันเข้ามาได้ไงวะเข้ามาอีกแล้วอ่ะ เอาจนได้ใช่ไหมเนี่ย แต่มันเข้ามารถคันนี้มันบั๊กเข้ามามันก็ไอ้นี่นะ มันเข้ามามันก็ทำอะไรไม่ได้มันติด มันก็ถล่มพวกนี้เล่นแหละ เปิดประตูไปฆ่ามัน แต่เข้ามามันก็จะมีแค่สี่คนนะมีองครักษ์มันแค่สี่คนเท่านั้นเอง เดินมาสิ เกมนี้มันมันไม่รู้เป็นไรนะเวลาฉากสู้มันมันกระตุกมั้งเนี่ยมันคลิกแล้วมันไม่ค่อยมันมันไม่ทำงานอ่ะ ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ โอเคก็เป็น guideline แล้วกันนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันเจอกันพักหน้าเอาไว้แบบรอเกมอะไรนี่ก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่นะ อืม ไอเกมนั้นพี่ไปดูชื่อแล้วไปดูไล่ดูคลิปเก่าอ่ะที่ลงไว้อ่ะ The Last Heaven นะ ที่แบบว่าที่เล่นสร้างฐานแบบนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้มันมีอัปเดตเป็นแบบ ขี่รถด้วยนะ มีโจรแบบขี่รถมาบุกเรามีอะไรเงี้ยเออแล้วก็แก้บั๊กไปค่อนข้างหลาย patch แล้ว เดี๋ยวไว้อาจจะกลับไปเล่นอันนู้นได้ โหแต่มันมาแบบมาไม่จบอ่ะมาไม่จบไม่สิ้นอ่ะมาโคตรเยอะอ่ะ เกมหมดแล้วไปโอ้โหยังมาอีกชื่อ <laughs> นี่มาแบบนี้ บันเทิง คือแต่ละคืนนี่นานขึ้นเยอะเลย เมื่อก่อนนะจำได้ว่ามันมีเวลาหมดนะ คือแต่ละเว็บอะที่มันมาบุกอะเวลามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะมีเวลาหมดแต่เนี่ยมันให้เวลามาตะเลยอะไม่ดีนะอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรรู้ว่าเพราะว่า บางทีมันติดบั๊กอะแล้วเราไม่มีตัวไปแบบไม่มีตัวธนูหรือไม่มีตัวไปฟันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดอยู่งั้นอะเราทำอะไรไม่ได้เลยงั้นอะจบเลย แต่แบบแบบมีเวลาหมดอะพี่ไปเห็นฝรั่งมันเกรียนอะมันลากคีบอะลากจนเวลาหมดอะก็ได้เหมือนกันไม่ได้เข้าไปตีเมืองเลยมันก็ลากไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวิ่งวนจนเวลาหมดอะ เมื่อยนิ้วหน่อยแต่ชนะอะไรเงี้ยเออเขาก็เลยแก้เกมด้วยกัน จริงๆนะมันควรจะให้เวลาหมดแบบเดิมแต่ว่าอาจจะวิ่งแล้วหลุดไม่ตามเหมือน Ragnarok อะวิ่งแล้วมีแบบแบบบอทมันแบบตัดสคริปต์อะไม่ลากไม่ลากไม่ไปต่อเงี้ยกลับเส้นทางเดิมจริงๆมันทำได้นะ เออมันก็ไม่เข้าอ่ะนี่หว่าแล้วเมื่อกี้มันเข้ามาได้ไงวะน่ะ ให้มันตีเราหน่อยไงนะ ป้อมป้อมนี้พังหมดเลยบ้านนี้ เสียร้อยไม้ร้อยห้าสิบไม้ ก็ยังมาไม่หยุดเลยเลยโห แล้วระหว่างที่ระหว่างที่ตายเนี่ยยังไม่เช้าเนี่ยเราก็ชุบชีวิตไม่ได้นะ สมมุติเรามีสามร้อยตัวใช่ป่ะเนี่ยเราตายไปตายไป โหพี่ว่าเสียงนั้นสู้ไม่ได้แน่ถ้าไม่มีป้อมนะสู้ไม่ได้หรอก ไอ้นี่ก็ยังบักติดอยู่ โอเคประมาณนี้กันนะทุกคนนะก็ใครที่อยากลองเล่นก็ ลองได้นะอาจจะหัวร้อนนิดหน่อยนะป้อมหายบ้างอะไรบ้าง ตัวมันไม่ใช่ป้อมอย่างเดียวนะบางทีคนอย่างเงี้ยในร้านค้าอะไรเงี้ยมันก็หายไปก็มีนะบางทีก็หายไปก็งงเหมือนกันเอ๊ะ ทำไมมันหายหายไปได้ไงวะ บางทีนะเนี่ยเก็บข้าวอย่างเงี้ยหายเงี้ยบางทีมันหายนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายได้ยังไง โอเคหลักๆประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พัดหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า